เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปนะคะสนทช.เร่งแก้ปัญหาน้ำแล้งแล้วกว่า 33 จังหวัด เพื่อช่วยเหลือประชาชนในหน้าแล้งนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 20 เมษายนที่ผ่านมานายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยว่าได้รับรายงานสถานการณ์น้ำภาพรวมของประเทศจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ขณะนี้มีปริมาณน้ำรวมทั้งประเทศอยู่ที่ 46,027 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 56% นะคะ ซึ่งน้อยกว่าปี 66 จำนวน 2,232 ล้านลูกบาศก์เมตร มีปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ 21,846 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ 38% ส่งผลให้ต้องเฝ้าระวังน้ำน้อยจากการประเมินสถานการณ์แหล่งน้ำพบว่าต้องเฝ้าระวังน้ำน้อยจำนวน 4 แห่งก็คือภาคเหนือสิริกิติ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจุฬาภรณ์ ภาคตะวันออกคลองศรียัด และภาคกลางกระเสียว มาดูการขับเคลื่อนมาตรการรองรับฤดูแล้งปี 2566/67 นะคะ โดยสทนช.ยังได้ขับเคลื่อนมาตรการรองรับฤดูแล้งปี 66/67 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ถึง 12 เมษายน 67 มีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรือภัยแล้งนะคะ จำนวน 4 จังหวัด 8 อำเภอ 23 ตำบลเนื่องจากประสบปัญหาขาดแคลนน้ำด้านการเกษตร ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้บูรณาการให้ความช่วยเหลือพื้นที่ที่ประสบปัญหาทั้งหมดแล้วนะคะ ซึ่งก็คือภาคเหนือจังหวัดนครสวรรค์ 1 อำเภอ 1 ตำบล ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี 3 อำเภอ 3 ตำบล ภาคตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 4 อำเภอ 19 ตำบล บูรณาการร่วมด้วยการลงพื้นที่แก้ปัญหาอีก 33 จังหวัดนะคะสทนช.ยังได้ติดตามพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำทางด้านอุปโภคบริโภคการเกษตรและคุณภาพน้ำโดยเฉพาะในหลายพื้นที่นอกเขตชลประทานที่มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 67 นะคะได้บูรณาการร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปแก้ปัญหาแล้วจำนวน 33 จังหวัด 65 อำเภอ 117 ตำบล ยังได้แก้ปัญหาภัยแล้งจากสื่อออนไลน์ที่พบว่าจังหวัดกระบี่เกิดภาวะฝนทิ้งช่วงไม่มีฝนในพื้นที่ต้นน้ำทำให้น้ำในคลองกระบี่ใหญ่ลดลงจนไม่เพียงพอต่อการสูบผลิตได้เหมือนเดิมปัจจุบันได้แก้ปัญหาใช้น้ำจากแหล่งน้ำสำรองสะทับปริก มาเสริมแผนการจัดการแล้ว เตรียมพร้อมรับมือภายใต้มาตรการรองรับฤดูแล้ง สทนช.เดินหน้าอย่างเต็มที่นะคะโดยได้มีการลงพื้นที่เพิ่มเติม จังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ 18 เมษายน จังหวัดบึงกาฬเมื่อวันที่ 19 เมษายน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนโดยมอบหมายให้อปท.ประสานงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาทั้งการขุดลอกแหล่งน้ำที่ตื้นเขินการสูบน้ำระยะไกลเพื่อเติมน้ำต้นทุนให้แหล่งน้ำนะคะมาดูสรุปสถานการณ์น้ำในภาพรวมของประเทศนะคะ 1. สภาพอากาศความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมทำให้ไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปคาดการณ์ 21-25 เมษายนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกประกอบกับ มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 2. สถานการณ์น้ำอ่างเก็บน้ำในภาพรวมปริมาณน้ำรวม 56% ของความจุเก็บกักนะคะอยู่ที่ 45,718 ล้านลูกบาศก์เมตรปริมาณน้ำใช้การ 37% หรือ 21,538 ล้านลูกบาศก์เมตรการประเมินสถานการณ์แหล่งน้ำเฝ้าระวังน้ำน้อย 4 แห่งคือภาคเหนือสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจุฬาภรณ์ภาคกลางกระเสียวภาคตะวันออกคลองศรียัด 3. คุณภาพน้ำนะคะเพื่อการอุปโภคบริโภคแม่น้ำเจ้าพระยาณสถานีสูบน้ำสำแลณสถานีสูบน้ำสำแลอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานน้ำเพื่อการเกษตรนะคะแม่น้ำท่าจีนณสถานีประตูระบายน้ำปากคลองจินดาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแม่น้ำแม่กลองณสถานีอัมพวาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแม่น้ำบางปะกงณสถานีวัดบางคางอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะนี่คือคืบหน้าจากสทนช.เร่งแก้ปัญหาภัยแล้ง 33 จังหวัดนะคะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอัปเดต 21 เมษายน 2567